สวัสดีครับอยู่กับจ้องดำซิ่งดินระเบิด นี่มาดูผลงานโมตาน นู่ ตกทาง ไปดูดิสั่งลูกน้องสั่งนักสั่งหนา แต่ตัวเองขับตกทางพี่น้อง ไปดูครับ เดี๋ยวเราถ่ายดูแต่ทางไกลเลย อยู่กับช่องดำซิ่งดินระเบิดครับ มาดูช็อตเด็ด นู่ เปิดประตูลงเองเอง สั่งลูกน้องสั่งนักสั่งหนาให้ดูแลรถหน่อย ผลสุดท้ายเจ้าของ ดูครับ
มารับสภาพเลยรับสภาพจากยูทูบเลยไปเคลียร์ไว้ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์
นี่
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ใครขับรถตกอ่ะไปเคลียร์เลย ไปเคลียร์กับเขาเลยเอา ไปเคลียร์ดู ยูทูบ มาแล้วไป
นี่ สงสัยมัวแต่จับนมฮะนี่
จับนมเอ้ยกินเลยป้าหรอก
ตัวขับตก
นี่ โอ้โชเฟอร์ใหม่โมตาน
เดี๋ยวกันชนกันเดี๋ยวเปรี้ยว ถ่ายด้วย
จนได้กี่วัน
ถ่ายในยูทูบเลยในคลิปเลย
เอออยากได้คลิปอีกไอ้ตาล
ก็พี่ตาบอกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็ไม่รู้ฝั่งไหนอ่ะ
เออ
หนูจะรู้ไหมว่าฝั่งไหน
เจ๊
เออไม่ต้องถอดดอกดึงถอยหลังมันไปแล้ว
อ๋อเจ้าฟังอ๋อตอนไม่รีบลองห้าโมงกว่าแล้วเลิกงานแล้ว
เอ้ยเกะกะทางเขาดึงออกเลยดึงออกเลย
เลิกงานแล้วมีใครวิ่งได้หรอก
ตายเลย
<laughs> ว้าปักเดียวเนี่ยบอลนี่เอ้ยอ่ะ
แล้วพี่ตาลว่าต้องมีคนตกแน่นอน
คนใหญ่เลยคนใหญ่เลย โอ้ ไอ้เวลาเราแบบเดียวเลิกงานแล้วห้าโมงกว่าแล้ว
บริษัทนี้เขาเลิกสิบแปด อยู่มากี่ปีแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย
ทำงานกะรู้ยังเลิกหรอก เลิกจนเลย
เหล้าขวดเหล้าขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
อืม
โอ้ยเสียไปตั้งสามขวดแล้ว
อ้าวป๋องเสียไปตั้งสามขวดแล้วนะ
นี่
นางเมียโอ้ยเมียบอลเนี่ย
ไม่ใช่หรอกที่จริงมันขับตกเองเนี่ยมันกลัวเสียหน้าเลยมันโยนให้เมียไอ้นี่
ถามอ่ะถามอ่ะถามอ่ะใครขับตก
นี่ <laughs> ใช่ไหม แม่
เออเสียป๋องวันนี้พนักงานสอบ
ขับตกเองอายเขา อ้างไปหาเมียเฉยเลย
ฝันเถอะคงไม่มีวันขับตกหรอก
เงากันจนไม่กระจาย
บอกแล้วดีกว่าตกรอด เห็นไหมดีไหมคนกันชนไม่พังอ่ะ
นี่
ขับรถเร็วเลยบอกให้เร็ว
รู้เออทำเป็นตีเนียนครับตีเนียน
ให้เร็วอีกเร็วอีก
พี่บอกฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไม่รู้ฝั่งไหนเนาะ
ฟังไหนก็ดูร่องมา อย่างยับหนอพี่เอ้ย ตกอย่างลึก
ตาเนี่ยชอบใจจะเอาช็อตเด็ด
ไรเลิกงานแล้วเอาคลิปสักคลิปไปไม่ถ่ายทั้งวันอ่ะ
อืม
บอกแล้วลงไม่ได้ลงไม่ได้
รีบจัด ไปเกินหนึ่งลงเลย
นี่เอาร้อยสามสิบเรามาผลักเลยไม่ต้องทอดป้อง
อ๋อไม่ได้แล้วพังหมดแหละ
ดึงเลยเกรดทางให้มันเรียบไหม แหม
<laughs>
นี่
โอ้ได้โอกาสอยากเอาใหญ่เลยนะ
รถน้องใหม่ <laughs> แหมก่อนจะไปนี่ฝากฝังอย่างดีขับรถดีๆนะห่วงนักกันชนนี่ป๋องป๋อง
เข้าถ่ายตรงนี้ ได้เขาอยู่
เป็นไงล่ะลงเองซะเลย
อย่ามั่วนะอันนี้ไม่ใช่หรอกอย่างนี้แหละแต่มันสวย เออโอเค
เองใช่ไหม
อะไรแบบ
ไม่ถึงว่าเราถ่ายแนวนอน
มันขึ้นแนวตั้งหมดแล้วเอา
เอง
ไงล่ะ เดี๋ยวเลยออกจากไปเจเลยนี่
ดีแล้วว่าตีลังกาเที่ยวน่ะ
อืม เอ ทางนี้สะ
หนูก็ถอยได้เฮได้ตั้งเที่ยวหนึ่ง
ไอ้ทางโน้นเป็นฝาย โอ้หาโจะอาปลาไหลหรอบ่นี่เขาให้โจะบ่นี่ เอ้ยมันไม่โดนหรอปอง ไอ้รถไถเอารถไถมา
ไอ้แล้วรถไปกรมแล้วหรอก ดันไปหน้าเลย
เอาไมโครคุบเลย
อ๋อ
ดันไปหน้าเลยดันไปเลยไปเรื่อยเดี๋ยวหาที่ออกเอา
พี่ตา
มันดึงถอยหลังเลยจะดันไปหน้าได้ไปหน้ามันก็ตกทาง
เฮ้ย ตกทางมันก็วิ่งได้ตลอดเวลาไม่เป็นไรหรอก
เอ อจะบ้านี่
ลองเบิ้งดึงไปหน้านั่นแหละ
เอาโซ่มาเอาไมโครมาดึง
ไปหน้าเลยไปหน้าเลย
ไงลองให้แกก่อนดึงไปหน้า
เดี๋ยวต่อกันชนก้อนใจเย็น
ดึงหน้าดึงหน้า
ดึงหลังนี่แหละดึงถอยหลัง
ดึงเนี่ยดันไปเลยดันทีหลังไม่ขึ้นหรอก
เย้เทียงนะ
แน่จริงดันตัวหลังไม่ขึ้นหรอกมันมันตกไปนี่แหละ
ดึงให้มันเฉมานี่
ไปเลยดันไปเลยดันที่เชียงเนี่ยมันไม่ล้มหรอกไปเนี่ยไปเรื่อยจนไอ้เพื่อนถอยไปแล้วถึงที่ตื้นก็ออกได้
นี่ยังเทียงอีก
เอามือไทยเอาไทยยังเรา
เพื่อนกล้าถอยไหม ฮะ มันไม่ขึ้นหรอก
ไหนลูกเพิ่มกล้าถอยไหมลูกเพิ่มไม่กล้าถอยหรอกว่าไอ้ข้างหลังมันร่วงแล้ว
ไม่มีทางขึ้น ผมมั่นใจไม่ขึ้นหรอก มันสไลด์มันไม่ขึ้นหรอกมัน
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะขึ้นยังไง
แหละจะล้มตรงเนี้ยมันนี่มันสูงกว่า ดันไปหน้าอย่างเดียว
เอาถอดออกแล้วกันชน ดึงยังไงก็ดึงไปเถอะ
ดันเลย
ไอ้เราได้
เดี๋ยวหมอตาลจะแสดงให้ดู
โอ้ตัวนู้นนู่น
<laughs> มีช็อตเด็ดให้ดูกันได้พี่น้องหนึ่งเดือนเต็มๆนี่มีช็อตเด็ดหมอตาล นี่ครับวันสุดท้ายด้วยนี่จะไปรายงานตัว เอารถไถลองดูก่อน เราใช้ แปดห้าสี่ศูนย์นะครับดึงรถไถคูโบต้า เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาไมโครคุบเอา
เออไม่เป็นไรอยู่ในช่วงประกัน ใส่ใส่ใส่สปริงกาวนามาโคตรแรง
รามดาโอ้ยอ่ะ
ลูกน้องช่างติก ช่างฝา ทีมงานกัน
มาดม
ห้าร้อย อ๋อ
แน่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 ยังอยากลองของ
นี่เธอเคยทำไมทำไมเจ๊ เดินไปชูโบลังมักไทยจับเลย
เอาลองลองพี่น้องดูข้างหลังนี่แหละ เอ้ยลงไปนาเลย เตี้ยจะจ่อแสเลยดึงลงไปนาหน่อยนะ รถไถเดินไปวะ นี่พี่น้อง <laughs>
ไหม
กดใหญ่นะกดใหญ่นะกดใหญ่
จะทำทางเลยแต่เพื่อไม่ต้องรวมมันนะ
ไม่ขับมาแล้วพี่ตา
รถไถมาแล้วเททำทางเลยลองคันนู้นนะ
ไม่รู้ว่าฝั่งไหนอ่ะ
ลุงเลยต้องเอาอ่ะอ่ะอ่ะ กินเครื่องเกียร์กินอะไร กินพลาดโอกาส
ไอ้วิธีทำทางนั้นแหละ เลิกงานเลยดีกว่า
เนี่ยกันชนน่ะเพิ่งใส่ได้ไม่กี่เที่ยว ถ้าถ้าถ้าใส่กันชน
เดี๋ยวเทมทางเลยแต่เพื่อน ทำทางก่อนเลย ว่าไง
เอ๊ะหนูวิ่งงานให้พี่ได้ตั้งเที่ยวหนึ่งนะ
ไม่เกี่ยวหรอกเที่ยวหนึ่งไม่เกี่ยวไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มที่พี่เปื้อนอ่ะ
เออ เออ
พี่อุตส่าห์ใส่แล้วพี่ต้องมาถอดอ่ะ
เอา เอามาไฟกลับบ้านนี่
เออ
อายุพูดมาแล้วน้องพี่น้องไปกาปนกมันตีในกันเนาะเนี่ยน่ะขนมปัตตนอยพวกมาได้
เรากินนาดินเนาะ
ตายเลยเนี่ยอุตส่าห์จะมารับยกไมโครเนี่ย
ลงไอ้วันวันศุกร์จะเป๊ะเด้อ
ไปพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินแน่ๆเนาะ
เสร็จจากนี้ก็ย้ายเข้าไปเลย
ไม่ต้องคุยหรอก
ไอ้ฮาดิ
ทำเป็นแจ๋ว
ไปกระโดดขึ้นไหนรถไทยเขาอีเลยนู่นนะ โอ้
ตายไหม
ดูเลยเออ
ใครเขาจมอ่ะ
มันขับกิ้วไว้ระเบิดแม่น้ำปี
เอาส่วนคลิปนี้เราอยู่กับทีมงาน เดี๋ยวเราย้ายมาไฟกลับบ้านก่อน
โอเคท้ายรูปเฉยๆมันเลย
เอา ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
หนู
แต่ละ
เดี๋ยว